เรื่องงานช่างไม่ใช่เรื่องยาก ช่างประจำบ้าน จะพาคุณไปซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องใช้ในบ้านแบบง่ายๆ ทำได้ด้วยตัวคุณเอง ทาง YouTube ช่อง prd7podcast เข้าใจง่าย ฟังสบาย ฟังได้ทุกที่
สวัสดีครับพบกับรายการช่างประจำบ้านทาง YouTube ช่อง prd7podcast Podcast ที่รวบรวมรายการสาระความรู้มาให้ฟังกันถึงบ้าน ซึ่งรายการช่างประจำบ้านโดยผมธรณินทร์แก้วบัวไขจะมาให้คำแนะนำเรื่องซ่อมแซมอุปกรณ์ต่างๆภายในบ้านเบื้องต้น เพื่อให้เราสามารถซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าหรืออื่นๆที่ชำรุดเล็กๆน้อยๆให้กลับมาใช้งานได้ทำให้ยืดอายุการใช้งานและประหยัดค่าใช้จ่ายได้ครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงกันเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าที่หลายบ้านต้องมีติดบ้านไว้ เจ้านี่ช่วยให้เรานะครับบ้านเรานั้นสะอาดได้ในไม่กี่นาทีนั่นคือเครื่องดูดฝุ่นนั่นเองครับ ทุกวันนี้ฝุ่นในอากาศเยอะขึ้นทั้ง PM 2.5 ทั้งขนสัตว์ ทั้งเศษผงในบ้าน ถ้าจะให้กวาดอย่างเดียว บางทีมันก็ไม่หมดจริงๆนะครับ เครื่องดูดฝุ่นเลยกลายเป็นพระเอกของบ้านยุคใหม่ วันนี้พี่หมื่นจะพาไปรู้จักทุกซอกทุกมุมของเครื่องดูดฝุ่นตั้งแต่ประวัติหลักการทำงานไปจนถึงวิธีดูแลรักษาให้ใช้งานได้นานครับ ย้อนกลับไปกว่า100 ปีครับ เครื่องดูดฝุ่นเครื่องแรกเกิดขึ้นในอังกฤษปี 1901 นะครับ จนต้องลากด้วยใหญ่มากนะครับ จนต้องลากด้วยรถม้า แต่ปัจจุบันขนาดเล็กลงใช้ง่ายแถมยังมีระบบกรองฝุ่นที่ปล่อยอากาศ สะอาดกลับคืน ประเภทของเครื่องดูดฝุ่นนะครับมีหลายแบบครับ 1 แบบกระป๋องนะครับยอดนิยมดูดแรงเหมาะกับพื้นแข็งและพรม 2 แบบตั้งตรงนะครับเหมาะกับบ้านใหญ่หรือสำนักงาน 3 แบบมือถือเล็กใช้ในรถ หรือซอกมุมเล็กๆนะครับ 4 แบบไร้สายนะครับใช้งานง่ายชาร์จแบตได้แต่แรงดูดน้อยกว่า 5 แบบหุ่นยนต์นะครับสะดวกสุดตั้งเวลาให้มันวิ่งดูดเองทั้งบ้านนะครับ เจ้าตัวนี้แหละครับช่วยประหยัดแรงได้จริงๆแต่บางทีก็ชอบชนโต๊ะบ้านผมอยู่เรื่อยๆเลยนะครับ หลักการทำงานและส่วนประกอบนะครับหลักการของเครื่องดูดฝุ่นเรียบง่ายครับเพียงใช้มอเตอร์หมุนพัดลมให้เกิดแรงดูดฝุ่นจะถูกดูดเข้าไปในตัวกรองส่วนอากาศสะอาดจะถูกปล่อยออก องค์ประกอบหลักมี4อย่างนะครับ อันแรกคือมอเตอร์และก็พัดลมดูดนะครับจะเป็นตัวกำหนดแรงดูดนะครับ ถุงหรือกล่องเก็บฝุ่นนะครับอันนี้ก็จะเก็บเศษผงทั้งหมด แล้วก็3นะครับระบบกรองฟิลเตอร์นะครับรุ่นใหม่ใช้ HEPA กรองฝุ่นละเอียดได้ถึง PM 2.5 ครับ นะครับส่วนประกอบที่4นะคือหัวดูดนะครับแต่ละแบบออกแบบเฉพาะเช่นหัวดูดพื้นหัวดูดขนสัตว์หรือหัวแปรงนุ่มนะครับ เวลาซื้ออย่าดูแต่แรงวัตต์นะครับต้องดูที่แรงดูดจริงด้วยหรือเขาเรียกว่าแอร์วัตต์ด้วยนะครับเพราะวัตต์สูงแต่ดูดไม่แรงก็มีนะครับ การเลือกซื้อให้เหมาะกับบ้านนะครับบ้านแต่ละแบบ ก็เหมาะกับเครื่องต่างกันครับบ้านที่มีทั้งพื้นไม้และก็พรมนะครับควรใช้แบบกระป๋อง ที่เปลี่ยนหัวดูดได้ บ้านเล็กพื้นเรียบนะครับควรใช้แบบไร้สายเบาและคล่องตัว บ้านที่มีสัตว์เลี้ยงนะครับเลือกแบบที่มีหัวดูดขนโดยเฉพาะนะครับ มีผู้สูงอายุหรือเด็กนะครับควรดูระดับเสียงด้วยนะครับ รุ่นใหม่ๆเขาทำเสียงเบาเหมือนลมหายใจได้เลยนะครับใช้ตอนดึกก็ไม่รบกวนใครมาถึงการดูแลรักษานะครับ มาถึงเรื่องของการดูแลรักษานะครับดูแลให้ถูกวิธีเครื่องก็จะอยู่กับเราไปอีกนานนะครับ ประการแรกเลยนะครับ 1. ล้างหรือเปลี่ยนฟิลเตอร์ทุก 1-3 เดือน 2. เทฝุ่นออกทุกครั้งหลังใช้งาน 3. ตรวจดูท่อและหัวดูดไม่อุดตัน 4. เก็บสายไฟอย่างนุ่มนวล 5. เช็ดตัวเครื่องด้วยผ้าชุบน้ำหมาดๆอย่าฉีดน้ำใส่โดยตรงนะครับมอเตอร์จะพังได้ง่ายๆ
คุณกำลังฟัง prd7podcast
ช่วงถามตอบผู้ฟังนะครับมาที่คำถามแรกจากคุณตูนจังหวัดขอนแก่นถามมาว่าเครื่องดูดฝุ่นหุ่นยนต์จำเป็นต้องมีไหมคะบ้านมีแค่ห้องนอนกับห้องรับแขก ตอบเลยครับถ้าเน้นสะดวกหุ่นยนต์ช่วยได้มากแต่ถ้าพื้นที่มีของเยอะนะครับเช่นขาโต๊ะ พรมหนาหรือสายไฟระโยงระยางนะครับมันอาจทำงานไม่ทั่วแนะนำให้ใช้แบบไร้สายแทนครับ คำถามต่อมาครับจากคุณแมนกรุงเทพนะครับ แรงดูดตก หลังใช้ไป1ปีแก้ยังไงดีครับ กองตันแน่นอนครับถอดล้างหรือเปลี่ยนเลยนะครับแล้วก็เช็คหัวดูดกับท่อให้โล่งรับรองกลับมาแรงเหมือนเดิมครับ สรุปเลยนะครับเครื่องดูดฝุ่นเป็นเพื่อนคู่บ้านที่ช่วยประหยัดแรงและรักษาสุขภาพ เลือกให้เหมาะกับพื้นที่ดูแลให้ดีจะใช้งานได้ยาวนานหลายปี อย่าลืมว่าบ้านสะอาดใจสบายเริ่มได้จากการดูแลเครื่องใช้เล็กๆพวกนี้แหละครับ วันนี้ช่างประจำบ้านแนะนำกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังมีเรื่องที่น่าสนใจให้ติดตามในรายการช่างประจำบ้านทุกวันเสาร์เวลา 20 น.ทาง YouTube prd7podcast Podcast ได้ดีเพื่อคุณสวัสดีครับ
ติดตามรับฟังรายการต่างๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย ทาง YouTube prd7podcast
และทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ในสังกัดกรมประชาสัมพันธ์
สวทชลบุรี 99.75 เมกะเฮิรตซ์
สวทระยอง 91.75 เมกะเฮิรตซ์
สวทจันทบุรี 90.25 เมกะเฮิรตซ์
สวทตราด 92.75 เมกะเฮิรตซ์
และสวทสระแก้ว 103.25 เมกะเฮิรตซ์
เรื่องดีๆ มีทุกวัน
แค่ฟัง PRD7 Podcast